คุณผู้ชมไปดูเตียงนะคะ ที่ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอนก็สบายค่ะ ที่สำคัญสามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับเลยนะคะ จะสบายขนาดไหนไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมี Ultra Bed ครับ เตียงนอนพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับ เลือกปรับได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โอ้โห คุณผู้ชมสามารถนำไปนอนดูทีวี เล่นโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่อ่านหนังสือได้สบายๆ เพราะว่าเรานี่แถมไปเลยครับ เบาะรองนอนสี two-tone ฮะ มาพร้อมกับหมอนรองคอที่สามารถปรับเลื่อนได้แบบนี้ และยังมีกระเป๋าข้างฮะ ใส่ทั้งหนังสือโทรศัพท์นะครับ มาดูโครงสร้างกันหน่อยครับ มีขาเตียงถึง สี่ ขา นี่แล้วผมจะนั่งให้ดู ไม่กระดกเลยนะครับ ออกแบบมาดีจริง ๆ ครับ สามารถพับเก็บง่าย ไม่เปลืองพื้นที่ช็อปตอนนี้ Ultra Bed เตียงนอนพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับครับ พร้อมกับหมอนรองคอกระเป๋าข้าง และยังมีเบาะรองนอนสี two-tone หนานุ่ม ยังไม่พอครับ เราแถมฟรีโต๊ะสนามพับได้อีก หนึ่ง ชุด รวมมูลค่าทั้งสิ้นแล้ว สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก